วันเสาร์นี้ก็มาดูกันนะครับลิเวอร์พูลเจอกับอาร์เซนอลนะครับโอ้โหล่าสุดเลอันโดร ทรอสซาร์นะครับมุ่งมั่นพาอาร์เซนอลดับลิเวอร์พูลกับรักษาจ่าฝูงให้ได้นะครับ เลอันโดร ทรอสซาร์แข้งสารพัดประโยชน์ของอาร์เซนอลครับประกาศพาทีมทำผลงานให้ดีเพื่อบุกชนะลิเวอร์พูลในเกมบิ๊กแมตช์สุดสัปดาห์นี้ครับ อาร์เซนอลเตรียมลงเล่นนัดสำคัญที่สุดอีกนัดด้วยการไปเยือนลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้โดยนัดนี้มีตำแหน่งจ่าฝูงเป็นเดิมพันนะครับจากการที่อาร์เซนอลเนี่ยนำอยู่หนึ่งคะแนน แล้วทรอสซาร์ก็บอกก่อนเกมบอกว่า มันเป็นเรื่องที่ดีเสมอหากคุณชนะได้ไม่ว่าจะเจอกับใครก็ตามแต่หากคุณชนะนัดนี้ผมก็คิดว่าเป็นเหมือนการประกาศจากเราเลย เราแสดงให้เห็นในเกมกับไบรตันและทีมแข็งแกร่งทีมอื่นว่าเราสามารถเล่นได้ยังไงบ้างสามารถครองเกมเหนือกว่าและเอาชนะได้นั่นคือสิ่งที่เราต้องการทำที่แอนฟิลด์เราลงเล่นทุกนัดด้วยความต้องการจะเอาชนะและจะเป็นแบบนั้นในเกมกับที่จะมาถึงนี้แน่นอนว่าเรารู้ว่าพวกเขาเก่งขนาดไหนโดยเฉพาะยามเล่นในบ้านมันเหมือนมีกับบรรยากาศพิเศษแต่ผมคิดว่าหากเราเล่นได้ดีเนี่ยเราก็จะแข่งกับพวกเขาได้ในบ้านของพวกเขาและเอาชนะได้เหมือนกันโอ้โหอันนี้คือสิ่งที่เลอันโดร ทรอสซาร์ได้ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าจะพาอาร์เซนอลดับลิเวอร์พูลคาแอนฟิลด์เลยเพื่อรักษาตำแหน่งจ่าฝูงนะครับเพราะว่านัดนี้มีจ่าฝูงเป็นเดิมพันนะครับถ้าแพ้ลิเวอร์พูลเปลี่ยนมือเลยนะครับลิเวอร์พูลขึ้นจ่าฝูงแต่ถ้าอาร์เซนอลชนะก็จะรักษาจ่าฝูงต่อไปได้นะครับโอ้โหนั่นแหละครับคือสิ่งที่ต้องมาลุ้นกันวันเสาร์นี้น่าสนใจมากๆครับใครจะอยู่ใครจะไปสำหรับอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลทุกคนละครับมีความคิดเห็นยังไงกับคู่นี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม